อยู่กับทีฟ Channel ก็กลับมานะครับสำหรับการพูดถึงอนิเมะกัน ซึ่งเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องนี้เลยนะครับ Angel of Death ซึ่ง เนื้อหาที่ผมจะพูดในวันนี้ครับก็คือฉากจบของเรื่องนี้นั่นเอง เพราะว่าฉากจบอะมันเป็นฉากจบที่ เขาให้เรามาตีความกันเอง ซึ่งจากที่ผมศึกษาข้อมูลวิเคราะห์เองจากการอ่านการดูนะครับ มันก็มีออก ไปได้เป็น 3-4 วิธีนะครับ ซึ่ง ผมก็จะมาอธิบายกันในวันนี้ครับ แล้วก็บอกไปได้ว่าฉากไหนคือฉากจบที่มันควรจะเป็นที่สุดนะครับ ซึ่ง ผมขอบอกก่อนนะครับว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีทำออกมาเป็นหลายรูปแบบมากครับ ก็คืออย่างแรกเลยมังงะครับ โดยมังงะนี่ครับจะมีอยู่ 12 เล่มนะครับ ส่วนอย่างที่2ครับก็คือเป็นของเกมอันนี้ครับ ก็ จะเป็นมังงะแล้วทำมาเป็นเกมต่อเลยครับ ซึ่งในเกมเนี่ยมันจะมีเป็น chapter ของเอ็ดดี้โดยเฉพาะนะครับ ใช่แต่เราจะไม่พูดถึงมันในตอนนี้ แล้วก็เป็นฉบับที่พวกเรารู้ๆนะครับ ก็คืออนิเมะมี 16 ตอนครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ฉบับ light novel ครับ เป็นอยู่ประมาณ 4 ตอนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีเป็นภาคเสริมของเอ็ดดี้กับแดนนี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะไม่พูดถึงมันเหมือนเดิม เพราะเราจะพูดถึงฉากจบกัน โดยก่อนที่เราจะไปพูดเราก็ควรจะมาทบทวนก่อนใช่ไหมครับว่ามันมีชั้นของใครบ้าง โดยชั้นล่างสุดนะครับ ก็คือชั้นของแซคของเราเองนะครับ ก็คือตามนี้เลยนี่ ชั้นล่างสุดของแซคเรา โดยชั้นต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นชั้นของหมอแดนนี่นะครับ นี่ครับแดนนี่ ก็จะเป็นตัวละครที่ผมว่ามันน่ารำคาญมากเลยครับแดนนี่เนี่ย งั้นเราไปต่อที่ชั้นต่อไปก็คือเอ็ดดี้นั่นเองครับ ก็เนี่ยนะครับเป็นเด็กเฝ้าหลุมศพที่ผมบอกว่ามันมีภาคเสริมของตัวเองด้วย งั้นไปต่อที่ ชั้นของเคที่ครับ ซึ่งชั้นเนี้ยผมว่าเป็นชั้นที่ทำให้เนื้อเรื่องค่อนข้างเปลี่ยนเลยนะครับ ใช่ ใครยังไม่ดูต้องรีบดูเลยนะครับ เรื่องนี้มันสนุกมาก ก็ถ้าใครดูถึงตอนนี้แล้วระวัง spoil นะ และไปชั้นต่อไปครับ ก็คือชั้นของเกรย์บาทหลวงนะครับ ซึ่งบาทหลวงคนนี้เป็นคนที่สร้าง มันเรียกว่าอะไรดีมันจะเรียกว่าคุกก็ได้นะ ใช่เหมือนเป็นคุกใต้ดินยังไงก็ว่าได้นะเป็นคนสร้างคุกนี้ขึ้นมาครับ และชั้นบนสุดก่อนถึง ทางออกนะครับ ก็คือจะเป็นชั้นของเรเชลการ์เนอร์ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะก็จากการสรุปเนื้อเรื่องคร่าวๆของเราก็เพื่อความจำกันประมาณนี้ก็พอแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ฉากจบแรกที่ผมจะพูดนะครับ ก็คือ ฉากจบ ที่ มีการกล่าวว่า ไอแซ็คฟอสเตอร์เนี่ยที่บุกเข้ามา ในห้อง พยาบาลของเรเชลเนี่ย ก็คือเป็น เพียงแค่ ความคิดของเรเชลเท่านั้นเองนะครับ ก็คือเพราะว่าหลังจากที่ ไอแซ็คของเราเนี่ยครับก็โดนสั่งประหารแล้วเรเชลได้รู้ก็ทำให้คิดว่า ไม่สามารถทำตามคำสัญญาได้ก็เลยทำการ จบชีวิตตัวเองซะโดย รถตำรวจที่มาตามล่าแซ็คนั้นก็คืออาจจะเป็นรถตำรวจที่มาพบศพของเรเชลก็ได้นะครับ ใช่ ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าฉากจบนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน โดยฉากจบนี้นะครับที่มันเป็น รูปส่องลงมาที่เศษกระจกที่แตกอยู่กับมีด ซึ่งมีดนะครับเป็นการสื่อว่าคนที่ฆ่า เรเชลก็คือแซ็คนั่นเองครับ แต่ไม่ใช่แซ็คตัวจริงเป็นแซ็คในความคิดของเรเชลนะครับ ซึ่งฉากจบนี้ครับด้วยความที่ผมคิดว่ามันเป็นไปโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็คือเป็นไปได้แหละ เพราะว่าการที่แซ็คมันจะแหกคุกออกมา มันก็ควรจะใส่เป็นชุดนักโทษอยู่นะเพราะว่าถ้าตามรูปที่ดูเนี่ยแซ็คก็จะใส่ชุดเหมือนตอนที่อยู่ข้างใน ใต้ดินเลยนะครับ ก็คือชุดมันเป็นชุดเดียวกันเลย ทั้งผ้าพันแผลทั้งตัวเสื้อแม้กระทั่งเคียวนะครับ ซึ่ง มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า แซ็คเป็นความคิดของเรเชลเพราะว่า ถ้าแซ็คหนีออกมาควรจะใส่เป็นชุดนักโทษกับ ไม่น่าจะมีเคียวมาอยู่แล้วนะครับ ใช่ไหม ซึ่งตัดกลับไปที่ภาพเมื่อกี้กันครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีเศษกระจกกับเศษไม้กองอยู่นะครับ ก็คือมันเป็นการที่น่าจะพังมาจากข้างนอก ซึ่ง การที่เรเชลพังกระจกเองอ่ะมันไม่ทางกระเด็นอยู่ข้างในนี้ได้เลย นอกจากจะต้องดึงมันเข้ามา ซึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าสมมติคนข้างนอกไม่ได้พังเข้ามา แล้วใครจะเป็นคนทำใช่ไหมครับคนนอกที่มาคนเดียวได้ก็น่าจะเป็นแซ็ค และถ้าดูจากจำนวนรถตำรวจที่มาตามล่าแซ็ค ในตอนนั้นนะครับ ก็คือเป็นจำนวนที่มันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ทำให้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ รถคันนั้นอะถ้ามาแค่จะมาชันสูตรศพของเรเชลมันก็ไม่ควรจะมาประมาณ 5-6 คันนะมาคันเดียวก็น่าจะพอแล้ว ซึ่งในเรื่องของเคียวเนี่ยครับก็อาจจะ เพียงแค่ไปหาในที่ที่มันเจอครั้งแรกอะที่ที่มันไปเอาเคียวก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในคุกใต้ดินอะแค่นั้นก็น่าจะมีเคียวอยู่น่าจะเยอะแล้วแหละหาที่เดียวกันก็น่าจะได้ โอเคครับ ซึ่ง ฉากจบแรกตัดออกไป งั้นต่อไปไปฉากจบที่2กันเลยนะครับ ก็คือ แซ็คเนี่ยที่จริงแล้วเป็นแค่เพียง อาจจะเป็นแค่วิญญาณหรือตัวยมทูตของแซ็คที่มา พาตัวเรเชลไปนะครับ ซึ่งมันก็ผมว่าก็อาจจะเป็นไปได้แหละ แต่ มันก็จะทำแม่งไหมครับทุกคน คือมันจะเป็นอย่างนี้มันก็จะนึกออกไหม มันก็จะไม่แปลกๆครับ อันนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะทุกคนคงจะเข้าใจ งั้นเราไปที่ฉากจบต่อไปกันเลยครับ ฉากจบที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ก็คือฉากจบอันนี้นั่นแหละ ก็คือฉากจบที่ ไอแซ็คได้แหกคุกออกมาจาก คุกที่ขังไว้จากการประหารแล้วก็มาพาตัวเรเชลหนีไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็ ความเป็นไปได้นะครับ ก็คือ จากที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือแซ็คอะระดับฆาตกรระดับแซ็คแล้วการแหกคุกคงไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ การที่กระจกพังอะก็คงเป็นคนข้างนอกพังเข้ามาเหมือนกับเป็นได้แค่แซ็คคนเดียวแหละครับ ซึ่งเคียวเนี่ยครับถ้า ทุกคนสังเกตดูนะครับ จากใบ ตัวใบมีดบนเคียวแล้วครับถ้าเคียวอันเก่าอ่ะมันน่าจะมีเป็นรอยเลือดอยู่แต่นี่มันไม่มีเลยเห็นไหมครับก็น่าจะเป็นเคียวอันใหม่ก็เป็นไปได้สูงแหละ แต่ส่วนเรื่องของชุดอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ในชุดทั้งหมดนั้นมันก็ยังคงมีเป็น รอยเลือดอยู่เหมือนเดิมคงไม่ใช่ชุดใหม่แหละคงเป็นชุดตัวเก่าซึ่งทำไมเขาถึงไม่ใส่ชุดนักโทษอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่จากทั้งหมดที่ผม วิเคราะห์มาเนี่ยก็อันนี้น่าจะเป็นไปได้มากสุดแล้วนะครับจากหลักฐานทั้งหมดอะแต่มันก็ไม่ชัวร์นะครับหรือใครมีฉากจบแบบอื่นก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็นำเสนอทุกอย่างได้เพียงประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่ตามชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ได้ก็ได้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย